เดือดตั้งแต่นัดแรกจนนัดสุดท้ายสรุปผลการแข่งขันรางวัลส่วนตัว 2024 ทั่วโลกฮือฮาสาวไทยขโมยซีนก่อนจบงาน ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการแข่งขัน volleyball หญิงในรายการ 2024 ที่เริ่มทำการแข่งขันกันมาตั้งแต่ 16 พฤษภาคม 2567 จนมาถึงวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมานี้แล้วเราก็ได้บทสรุปของการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทีมที่คว้าแชมป์ในรายการนี้ไปครองได้สำเร็จนั่นก็คือทีมชาติอิตาลีที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นไปได้แบบสุดมันในนัดชิงชนะเลิศด้วยสกอร์ 3-1 เซต ส่วนรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำรายการ ซึ่งในปีนี้ก็ตกเป็นของเปาลา อิโกนู super star จากทีมชาติอิตาลีที่โชว์ฟอร์มได้เดือดแบบสุดๆ ไม่พอแค่นั้นเจ้าตัวก็ยังได้รับรางวัลบีหลังยอดเยี่ยมประจำรายการอีกด้วยส่วนในด้านของหัวเสายอดเยี่ยมก็ตกเป็นของกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นอย่างซารินะโคกะและมิเรียมซิลล่าจากอิตาลีต่อมาเป็นทางด้านของมิดเดิลบล็อกยอดเยี่ยมที่ตกเป็นของคอเนลุกจากโปแลนด์และผู้เล่นจากอิตาลีอีกหนึ่งคนอย่างซาราฟานส่วนทางด้านของเซตเตอร์ยอดเยี่ยมก็ตกเป็นของอเลเซียออโรผู้เล่นจากอิตาลีเช่นเดียวกันปิดท้ายกันด้วยลิเบโรยอมเยี่ยมของรายการที่ก็คงจะเป็นใครไม่ได้นอกจากโคจิมะมานามิจากญี่ปุ่น
ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการแข่งขัน volleyball หญิงในรายการ Volleyball Nation League 2024 ที่เริ่มทำการแข่งขันมาตั้งแต่ 16 พฤษภาคม 2567 จนมาถึงวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมานี้ แล้วเราก็ได้บทสรุปของการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทีมที่คว้าแชมป์ในรายการนี้ไปครองได้สำเร็จ นั่นก็คือทีมชาติอิตาลีที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นไปได้แบบสุดมันในนัดชิงชนะเลิศโดยสกอร์ 3-1 เซต ส่วนอันดับที่ 3 ของรายการก็เป็นทางด้านของโปแลนด์ที่เอาชนะทีมสุดแกร่งอย่างบราซิลไปได้ด้วยสกอร์ 3-2 เซต ชนิดที่ว่าได้ลุ้นกันจนลูกสุดท้าย ส่วนทีมชาติไทยของเราจบเป็นอันดับที่ 8 ของรายการจากการเป็นเจ้าภาพ และพ่ายให้กับบราซิลตั้งแต่นัดแรกของรอบ final และแน่นอนว่าอย่างที่เรารู้กันว่าการเป็นเจ้าภาพของไทยในครั้งนี้ ได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมากจากทั้งแฟน volleyball ทั่วโลก และนักกีฬาที่เดินทางมาทำการแข่งขันเอง หรือแม้แต่ทางผู้จัดอย่าง FIVB ก็ยังได้มีการออกมาขอบคุณและชื่นชมเช่นเดียวกันว่าไทยจัดงานได้ยอดเยี่ยมและอลังการมากๆ อีกทั้งแฟน volleyball ชาวไทยก็ยังให้การตอบรับที่ดีสุดๆ และนอกจากการมอบรางวัลให้กับทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันทั้ง 3 ลำดับแล้ว อีกหนึ่งรางวัลที่หลายๆคนก็ลุ้นว่าใครจะได้ไป ก็คือรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำรายการ ซึ่งในปีนี้ก็ตกเป็นของเปาล่า อิโกนู super star จากทีมชาติอิตาลี ที่โชว์ฟอร์มได้เดือดแบบสุดๆ ไม่พอแค่นั้นเจ้าตัวก็ยังได้รับรางวัลบีหลังยอดเยี่ยมประจำรายการอีกด้วย ส่วนในด้านของหัวเสายอดเยี่ยม ก็ตกเป็นของกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นอย่างซารินาโคกะและมิเรียมซิลล่าจากอิตาลี ต่อมาเป็นทางด้านของมิดเดิลบล็อกยอดเยี่ยม ที่ตกเป็นของคอร์เนลุกจากโปแลนด์และผู้เล่นจากอิตาลีอีกหนึ่งคนอย่างซาร่าฟา ส่วนทางด้านของเซตเตอร์ยอดเยี่ยมก็ตกเป็นของอเลสเซียออโรผู้เล่นจากอิตาลีเช่นเดียวกัน ปิดท้ายกันด้วยลิเบโรยอดเยี่ยมของรายการ ที่ก็คงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากโคจิมะมานามิจากญี่ปุ่น ที่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับความชื่นชมเป็นอย่างมากจากแฟนๆในเรื่องของความเหนียวที่ตามขุนบอลได้สุดมากๆ แล้วเธอก็เป็นคนที่แฟนๆยกให้เป็นหนึ่งกุญแจสำคัญ ที่ช่วยให้ญี่ปุ่นล้มยักษ์อย่างบราซิลในรอบรองชนะเลิศและผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศมาได้ นอกจากนี้ในระหว่างพิธีมอบรางวัลก็มีอีกหนึ่งสิ่งที่สร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนๆได้เป็นอย่างมากนั่นก็คือการที่นักตบ volleyball หญิงทีมชาติไทยของเรากลายเป็นส่วนหนึ่งของพิธีมอบรางวัลในครั้งนี้ด้วยโดยได้แต่งตัวในชุดโทนสีที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยและออกมาเป็นคนที่เชิญรางวัลให้กับนักกีฬาที่ชนะการแข่งขันแต่ละทีมก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งสีสันที่พอได้เห็นแล้วก็ทำให้แฟนๆรู้สึกประทับใจกันไม่น้อยเป็นการขโมยซีนในพิธีมอบรางวัลไปแบบเต็มๆแต่ก็แน่นอนว่ามีชาวเน็ตบางส่วนไม่เห็นด้วยและได้ออกมาแย้งในเรื่องนี้เช่นเดียวกันซึ่งการที่ไทยให้นักกีฬาออกมาเป็นส่วนหนึ่งของพิธีมอบรางวัลแบบนี้ก็ไม่ได้ผิดกฎอะไรแล้วก็ยังสร้างความประทับใจให้แฟนๆได้อีกด้วยไม่แน่ว่าในปีต่อๆไปชาติที่ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันรอบ final ก็อาจจะนำเอาไอเดียนี้ไปใช้เหมือนกันก็เป็นได้